เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2025 หัวข้อ ปัญญาสู่ความสำเร็จ ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 4 ข้อที่ 7 7 จุดเริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้คือ จงเอาปัญญา ไม่ว่าเจ้าจะได้อะไรก็ตาม จงเอาความรอบรู้ไว้ อ่านพระคัมภีร์ ยากอบ บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 8 5 แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ 6 แต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา 7 คนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า 8 เขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตน เนื้อหา ปัญญาเป็นสิ่งจำเป็นเบื้องต้นสำหรับความสำเร็จ ตามพจนานุกรมฉบับหนึ่ง ปัญญาถูกนิยามว่าเป็นคุณสมบัติของการมีประสบการณ์ ความรู้ หรือวิจารณญาณที่ดี ไม่น่าแปลกใจที่กษัตริย์ซาโลมอนทรงขอปัญญาเมื่อพระเจ้าทรงบอกให้พระองค์ขอสิ่งใด พระองค์ทรงทราบว่าพระองค์จะไม่ทรงตัดสินสิ่งใดได้ดีหากปราศจากปัญญา ท่านอนุชนที่รักของผม ท่านต้องการปัญญาเพื่อความเป็นเลิศทั้งในด้านวิชาการและในชีวิต ท่านรู้หรือไม่ว่านักเรียนอาจเรียนหนักเพื่อสอบ แต่ก็ยังสอบตกได้ เพราะมีเพียงปัญญาเท่านั้นที่สามารถนำทางเขาหรือเธอให้ตอบคำถามในการสอบได้อย่างถูกต้อง ท่านสามารถเป็นคนที่ดีที่สุดได้ โดยการขอพระเจ้าในการประทานปัญญาแก่ท่าน พระองค์ทรงประทานอย่างเหลือเฟือ เพื่อพระองค์จะทรงตอบท่าน พระเจ้ามีเคล็ดลับแห่งปัญญาที่ดีที่สุดเพื่อความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ประเด็นคำอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดประทานปัญญาแก่ข้าพระองค์ในวันนี้